ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้ คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมเป็นใครมาจากไหน ท่านก็ไปฟังคลิปเสียง วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผมได้พูดแนะนำตัวเอาไว้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครจะฟังใครเนี่ย ก็ต้องรู้จักตัว นะเพราะว่าอย่างคนรุ่นเก่าๆจะรู้จักผมแต่เด็กรุ่นใหม่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ารู้จักผมหรือเปล่านะฮะก็มาคุยกันเรื่องนู้นนี้นั้น ผมคุยกับท่านมาเปรียบเทียบ ระหว่าง เด็ก ในวันนี้ ก็คือต้นกล้าเปรียบเทียบกับต้นกล้าพืช เขาบอกเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ต้นกล้าในวันนี้ ก็คือไม้ใหญ่ในอนาคต ข้างหน้า พี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ คราวนี้ ในสังคมไทยเราเนี่ย ในสังคมเกษตรเราเนี่ย มันก็มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผมยกตัวอย่าง สมัยก่อนนะครับ คนจะปลูกอะไรเนี่ย ต้องกินได้ ถ้ากินไม่ได้ กินหมายถึงว่าบริโภคทางปากเนี่ยนะ เขาก็จะไม่ปลูกกันครับ เพราะฉะนั้นการปลูกการเพาะอะไรก็แล้วแต่คือเพื่อการกิน โดยเฉพาะ แต่ต่อมาสังคมก็เปลี่ยน ว่านอกเหนือจากอาหารที่เราปลูกเพาะเอาไว้กินจะเป็นข้าวเป็นถั่วอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวนี้ เราก็ปลูก กินไม่ได้ แต่ เราบริโภคทางสายตา ก็คือไม้ดอกไม้ประดับ อย่างเมื่อเร็วๆนี้ผมไปเจอต้นมองสเตล่า อู้ด่างด้วยสวย ที่ ตลาดต้นไม้แห่งหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปเรื่องตลาดต้นไม้นี้ นะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็เรียกว่าปลูกแล้วบริโภคทางสายตา อ้าวนอกจากนั้น เดี๋ยวนี้เราปลูกแล้ว ก็สกัด เอากลิ่น มาใช้ นะครับ อย่างหลายคนเมื่อตอนเด็กๆมาบอก กินทานไอศกรีมใส่น้ำนมแมวหน่อย ใส่น้ำนมแมวมันไม่ใช่นมแมวจริงๆนะ น้ำนมแมวมันเป็นพืช ก็มีไม้หอมปลูกเอาไว้ดม ดูก็ไม่สวยหรอกแต่กลิ่นมันดีฮะ อย่างบางคนก็ชอบกลิ่นกะละเวก กระดังงา ก็เอาไว้ดมตอนเย็นๆหรือบางคนก็ชอบ ต้นชมนาท หรือชัมนาทแล้วแต่เขียนได้สองอย่าง ปลูกแล้วหอมหอมตอนเย็นๆ ไปดูดอกดอกก็ขาวๆเป็นพวงๆนะแต่เวลาออกดอกโอ้โห กลิ่นตอนเย็นๆก็หอมนะเห็นไหม นี่ก็คือการปลูกแล้วสมัยก่อนนะครับเวลาเราปลูกพืช เราก็จะปลูก แล้วก็ต้องรอให้ต้นมันใหญ่นะ ถ้าต้นไม่ใหญ่ เขาก็ไม่กิน เขาจะกินต้นใหญ่ๆ คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งผักชี นะ หรือบางอย่างปลูกไว้ แล้วเขาก็เอาเมล็ด ไปหีบเป็นน้ำมัน เช่น ทานตะวัน ตอนหลังๆก็เอาเมล็ดมาขบเคี้ยว เช่น ใส่บรรจุซอง นะปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็ขบเคี้ยว ว่ากันว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่า แตงโม ที่เราปลูกเอาไว้ก็ไว้กินผล นะแต่บางคนก็ปลูกแบบชนิดที่เมล็ดเยอะๆผลิตเมล็ดแล้วก็กินเมล็ดแห้ง นะอันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นวิวัฒนาการ นะครับ และที่สำคัญเนี่ย ในยุคปัจจุบัน ที่ผมเฉียดเข้าไปถึงทานตะวันเนี่ยเพราะอะไร เพราะเมื่อก่อนเวลาเราปลูกทานตะวัน เราก็ปลูกเอาไว้ สำหรับที่จะเอา เมล็ด ไปหีบ เป็นน้ำมันทานตะวัน เห็นไหม ไปหีบเป็นน้ำมันทานตะวัน แล้วเอาเมล็ดมาขบเคี้ยว แต่เดี๋ยวนี้ มันก็ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเป็นแหล่งท่องเที่ยว และที่สำคัญ พอเขาผลิตเมล็ดพันธุ์มาแล้ว เขาก็เอามาเพาะ เป็นต้นอ่อน ทานตะวัน ต้นยังเล็กๆเขาก็ขายแล้ว ไม่ต้องรอปลูกเป็นเดือนๆนะฮะเขาเรียกว่าธุรกิจขายต้นอ่อนผัก ซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมทานตะวัน ว่าเป็นพืชแรก ที่มีการ เพาะ แล้วก็ขายกันในรูปของต้นอ่อน ทานตะวัน เขาก็ไปผัดน้ำมันหอยผัดหมูผัดอะไรก็แล้วแต่ นะว่ากันว่าคุณค่าอาหารมันก็ดี และที่สำคัญ ก็คือว่า มันทำเงินได้เร็ว เพื่อนผมคนหนึ่ง เขาก็ไม่ใช่เป็นนักทางด้านพืชเราเป็นด้านสัตว์ นะเขาก็เพาะ ต้นกล้าทานตะวัน แล้วก็ไปส่งตามร้าน ตอนนั้นคนก็ยังกินไม่ค่อยเป็น เขาก็ค้าขายได้ทุกวัน วันหนึ่ง500 700แต่ก็มีคนที่ไปเพาะ พยายามทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไรครับ เน่าตาย เพราะเหตุว่าเขาไม่เข้าใจต้นไม้ ต้นกล้าพืชบางอย่างเนี่ยมันเพาะไม่ต้องใช้ดินเลยครับ นะอย่างเนี้ยเขาก็ใช้ อะไรล่ะไอ้ที่เป็นเหมือน เส้นใยตู้แอร์อะไรเนี่ย เอามาเพาะ หรือบางทีก็วัสดุชุ่มๆนะเอามาเพาะ นะครับ ไม่ต้องใช้ดิน หรือเอาแค่ขุยมะพร้าว ขี้เถ้าแกลบ เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาด พอเป็นต้นอ่อนของผัก ก็นำเอาไปบรรจุถุงขายได้ เริ่มจาก กล้าทานตะวัน ต่อจากนั้นก็พัฒนาไปเป็นพืชอื่นๆเช่นผักบุ้งจีนแทนที่จะกินต้นใหญ่ๆ ก็ไม่เอาละมันเหนียว นะก็กินต้นเล็กๆต้นอ่อนของผักบุ้งจีน และที่จริงนะครับ ต้นแค หรือจะเป็นผักพื้นบ้านอีกหลากหลายชนิดครับ สามารถที่จะมาทำเป็นธุรกิจการเพาะต้นอ่อน แล้วก็ขายได้นะครับ ทีนี้ในระยะหลังๆเมล็ดพันธุ์บางชนิด อย่างเช่นทานตะวัน ที่เคยถูกก็กลายเป็นแพงขึ้น งั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทานตะวัน นะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นต้นอ่อนของผัก และก็คนนิยมแล้วก็ขายได้ แต่อย่ามองทุกอย่าง สำเร็จล้ำเลิศไปหมดนะครับ คนเคยเจ๊งก็มีครับ ผมจัดรายการทาง FM 100.5 ก็ปรากฏว่ามีแฟนรายการบางท่านไปทำ แล้วก็บอกมันเน่าหมดเน่าหมดเน่าหมด ผมก็เดา ว่า นี่แสดงว่าคุณไปเอาดินมาเพาะแน่ๆเลย ใช่ไหม คุณรดน้ำแฉะไปใช่ไหม เขาก็ตอบมาว่าใช่เขาใช้ดินจริงๆ ผมก็ถามต่อไปว่าดินที่เพาะแล้วเน่าอ่ะ คุณก็เอากลับมาเพาะอีกใช่ไหมเขาก็บอกใช่ พี่น้องครับ นี่คือสภาพดินที่ไม่ปลอดเชื้อ มีเชื้อโรค นะเวลาไปเอาดินมาเพาะเนี่ย ซึ่งความจริงมันยังไม่ต้องใช้ดินก็ได้ ต้นกล้าหลายชนิด มันเป็นต้นกล้าที่ มีใบเลี้ยง นะมันมีอาหารสะสมอยู่ที่ใบเลี้ยง พออาหารสะสมหมดใบเลี้ยงเราก็เก็บเอามากินแล้ว เพราะไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นต้องใช้ดินเลยใช้วัสดุเพาะทั่วๆไปนี่แหละ มีความชื้นให้ นะครับมันก็งอกแล้วมันก็เติบโต นะครับนี่อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะฮะดินแต่ถ้าเผื่อจะเอาดินมาผสมอะไรก็ต้องปลอดเชื้อแต่ว่าไม่ใช้เลยอ่ะดีที่สุดง่ายที่สุด นะครับ แล้วก็ ถ้าพบ มีต้นเน่าอย่าเอาวัสดุนั้นหรือดินนั้นมาเพาะอีกเพราะซ้ำโรคมันยังติดอยู่ นะทีนี้ถามว่าทำไมคน กลับมานิยมกินต้นอ่อนผัก ที่เขานิยมอย่างนั้นน่ะเพราะเขาเกิดความกลัว ว่าผักต้นใหญ่ๆเนี่ยกว่ามันจะโตมาเนี่ย มันเจอทั้งโรคเจอทั้งแมลงศัตรูเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ กินผักมันปลอดภัยหรือเปล่า มันปนเปื้อนสารพิษไหม หรือว่าเขาเอาอะไรมาราดมารด อ้างว่าธรรมชาติ ไปเอา สิ่ง ปฏิกูลทั้งหลายมาราดมารดว่าเป็นปุ๋ย มันก็อาจจะติดไข่พยาธิอาจจะติดเชื้ออะไรต่ออะไรมาเยอะแยะ คนก็เลยไม่กล้ากินผักต้นใหญ่ก็ไปกินต้นอ่อนผัก นะฮะอันนี้ก็เป็นที่มาเช่นนั้น ทีนี้ นี่ที่เราพูดนี่คือการกินต้นอ่อนผักนะ มันเวลาท่านมีพื้นที่ที่บ้าน ไม่เยอะเกินไป มีที่ไม่เยอะ มีที่รอบๆบ้าน100 ตารางวา80 วาหรือแม้กระทั่งเป็นทาวน์เฮาส์ นะมีดาดฟ้า ก็สามารถใช้พื้นที่เล็กๆเนี่ย เพาะได้ ถ้าที่มันน้อย เราก็เพาะแนวตั้ง เพาะแนวตั้งก็คือต่อเป็นชั้นขึ้นมา1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น ถ้าสูงกว่านั้นจะหยิบยากแล้ว แล้วเราก็เอาถาดมา ใส่วัสดุเพาะเมล็ดโรย นะฮะแล้วก็มีระบบท่อสายฉีดพ่นน้ำให้1ชั้นได้10ถาด แถว1แถวได้10ถาด1ชั้น มี4แถว นะฮะมี4ชั้น ก็ได้40ถาด1ชุด2ชุด3ชุด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้วิธีว่าไม่เอาทั้งถาดไปขายเขาเอาต้นไปขาย บรรจุใส่ถุง นะมัดให้มันพองๆนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์ ผักปลอดภัย อุดมด้วยคุณค่าทางอาหาร เนี่ย เห็นไหมครับนี่ก็คือ ธุรกิจที่เขาทำกัน เป็นร่ำเป็นสัน แต่ทั้งหมดนั้นน่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็ต้องศึกษา ตลาดไปด้วย โดยเฉพาะ ถ้าใครนะ ได้โปรโมตตัวเองขึ้นมา แล้วก็มีลูกค้าประจำนะครับ ไม่ต้องมากหรอก เอาสัก 20-30 เจ้า เจ้าหนึ่งสั่งท่าน คนละครึ่งกิโล นะครับโอ้ยเพาะไม่ทันแล้ว แล้วยุคนี้นี่การส่งของมันง่าย นะครับการส่งของมันง่าย สมัยก่อนต้องรอไปรษณีย์ไปรษณีย์ก็ต้องหลายวันแต่เดี๋ยวนี้บริการส่งพัสดุภัณฑ์ส่งข้าวส่งของคุณส่งได้ตั้งแต่ของเล็กไปจนกระทั่งถึง มอเตอร์ไซค์เขายังรับส่งกันเลยอะไรเงี้ยนะ ต้นไม้เขาก็รับส่งกัน นะแล้วเดี๋ยวนี้ไปดูโอ้พวกส่งของเนี่ย ผมก็อยากจะฝากไว้หน่อยนะครับ อย่ารีบจนเกินขนาด นะครับเพราะอะไรเพราะว่าแหมบางทีมันน่ากลัวอุบัติเหตุเหมือนกัน นะครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านสนใจไหมไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ย คือธุรกิจการเพาะ ต้นอ่อนผัก นะครับ เพื่อการบริโภค ทีนี้ พอเราได้พืชผักมาแล้ว เราต้องให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคว่ามันปลอดภัย แพ็คกิ้งสำคัญ การบรรจุ หลายคน บรรจุที่ไหนใส่ถุง มัดพองๆติดสติ๊กเกอร์ แต่บางคน เขาก็บรรจุ ใส่กล่อง พลาสติก นะฮะใส่กล่องพลาสติก เป็นชุดๆนี่ ก็แล้วแต่ว่าท่านเนี่ยจะออกแบบยังไง มีคนถามบอกว่า อาจารย์ ต้องฉีดยาไหม ความจริงระยะที่เพาะเนี่ยมันสั้นมาก แทบจะไม่จำเป็นจะต้องฉีดยา นะแต่ถ้าเผื่อท่านเพาะในที่โล่ง และมันเริ่มมีแมลง หรือโรคพืชรบกวน มันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าถ้าคนเขารู้บางทีเขาก็ตั้งข้อรังเกียจ นะฮะ แต่ว่ามันปลอดภัยได้ เราก็ดูสิสารที่เราใช้เนี่ย มันมีฤทธิ์อยู่กี่วัน นะเราก็ต้องเก็บเกี่ยวหลังจากสารนั้นหมดฤทธิ์ไปแล้วแต่ถ้าเป็นผมผมว่าไม่ต้องเลย นะอ้าวทีนี้จะลงทุนอีกหน่อย ป้องกันแมลง เราก็ไปหา ตาข่ายสีขาว นะแล้วก็มาขึ้นโครงเข้า แล้วก็เอาตาข่ายสีขาว มาคลุม แล้วคุณก็ไปเพาะกล้า ในมุ้งนั้น อย่างนี้ก็เรียกว่า ปลอดภัยแน่นอน นะครับ นี่ก็เป็น ธุรกิจขายต้นอ่อนผัก แต่ว่านอกจากธุรกิจขายต้นอ่อนผักเนี่ยนะ จริงๆยังไม่ทันเป็นต้นอ่อนเขาก็ขายกันมานานแล้ว ซึ่งผมจะได้คุยรายละเอียดให้ฟัง คืออะไร คือถั่วงอก เห็นไหม ถั่วงอกไม่ใช่กล้าถั่วนะ ไม่ใช่ต้นอ่อนถั่วนะ เพราะว่า ถั่วงอกก็คือว่า มันยังไม่เห็นใบเลย แล้วมันต้องเพาะในที่มืดเดี๋ยวผมจะค่อยคุยให้ท่าน <coughs> ได้ฟังกัน ต่อไป นะครับจะให้ท่านได้ฟังกันต่อไปในอนาคตนะ ซึ่งก็จะได้คุยให้ฟัง ทีนี้ถามว่าอาจารย์แล้วธุรกิจเนี่ย ยังไปรอด แต่ว่าท่านพยายามหาตลาดตลาดจะมีสองอย่าง คือหนึ่ง ตลาดประจำ เขาเรียกขาประจำ กับสองตลาดจร โอ้เดี๋ยวนี้มันง่ายอะค้าขายอะ นะเพราะอะไรเพราะมันติดต่อกันทางสื่อโซเชียลมีเดีย นะครับ ก็นักท่อง นะ เขาก็ท่องเที่ยว ชมคลิปโน้นคลิปนี้คลิปนั้นไปเรื่อยก็ สั่งซื้อกันข้าวของเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปสั่งซื้อ นะที่เดินไปเปลืองน้ำมันรถ บางทีซื้อที่ว่าที่ตรงนู้นถูกกว่าอีก5 บาทแต่ขับรถไป ค่าน้ำมันหมดไป100เองแล้ว แต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์คลิกเดียวหรือไม่ต้องโทรศัพท์นะพิมพ์เข้าไปปั๊บของก็มาส่งแล้ว แล้วเวลาส่งของดูให้ดีนะ อย่าง เนี่ยลูกน้องผม ก็ไปสั่งผ้าใบ คลุมพื้นดิน ปรากฏว่าสั่งไปขนาด2 เมตร เอ้า ทำไมที่เขามาส่งนี่ มันยาวเมตรเดียวเล่า โอ้ทำท่าเออาโวยวาย จะเอาเรื่องคนขายแล้ว ปรากฏว่า พอแกะดูตอนแกะไม่มั่นใจถ่ายวิดีโอไว้นะ ปรากฏว่า เขาพับครึ่งมา เขาเป็นแผ่นแล้วพับครึ่ง2 เมตรก็พับครึ่งหนึ่งเวลาจะใช้ก็ไปกลางไปคลี่ออก นะครับอ้าวงั้นพี่น้องครับ ถ้าจะทำการเกษตร หลายคนบอกต้องทำเกษตรอินทรีย์ไม่จำเป็น หลายคนบอกผมทำเกษตรเคมี ไม่จำเป็นทำอะไรก็ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ร่มเงาของคำว่า เกษตรปลอดภัย เกษตรปลอดภัยคืออะไร เกษตรปลอดภัยก็คือว่า คุณผลิตของมาแล้ว นะ ของที่ได้ผลผลิตที่ได้ต้องปลอดภัย ปลอดภัยจากอะไร ปลอดภัยจากสารพิษปนเปื้อน หรือสารเคมีปนเปื้อนตกค้าง ปลอดภัยจากอะไร ปลอดภัยจากจุลินทรีย์ปนเปื้อน และปลอดภัยจากสิ่งปลอมปน ปลอมปนเช่นอะไรกรวดเข็มกลัดแม็ก เนี่ยไม่ได้ ต้องปลอดภัย นี่คือผลผลิตปลอดภัย และสิ่งแวดล้อมก็ต้องไม่ได้รับผลกระทบ ต้องปลอดภัย ผู้ปลูก ก็ต้องปลอดภัยปลอดภัยคือไม่ใช่ทำแล้วเจ๊งทำแล้วเจ๊งไอ้อย่างนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะทำนะครับ พี่น้องแฟนๆรายการครับท่านฟังทิดบ้วนบางประมาถ้ายังมีข้อสงสัยประการใด ถ้าท่านยังเขียนจดหมายก็ส่งทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม 3140 แต่เดี๋ยวนี้ติดต่อกันง่ายที่สุดก็คือ ส่งไลน์ครับ นะส่งมาที่แอดตัว A กลมๆเนี่ยนะ @buan2494 นะผมก็จะมีทีมงานช่วยดู @buan2494 กรุณาอย่าฝากคำถามไว้ใน inbox ในอะไรต่ออะไรนะครับเราไม่มีกำลังที่จะไปตามดูทุกช็อตทุกขั้นตอนนะกรุณาใช้ @buan2494 วันนี้ขอบพระคุณแฟนๆรายการทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรานะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร